พี่เราก็บอกว่า เพราะว่า พี่รักดอกจึงหยอกเล่น เพื่อให้เป็นประเพณี เสน่หา ไม่รู้เลยว่าเจ้าจะโกรธารู้กรณีพี่ยาจะหยอกใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้สื่อข่าวก็คงคิดอยากพูดอย่างเดียวกันผมก็อยากพูดอย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ปีหน้าตั้งใหม่
อาจารย์คะตอนนี้เขา
ต่อปากต่อคำ ผมไม่รู้จักสื่อมากพอ
ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้มีหลายคนเขาก็มีความเป็นห่วงว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันแพร่ค่อนข้างที่จะไปในวงกว้างแล้วเนี่ยครม.น่าจะมีความเห็นพูดคุยกันถึงขั้นว่าช่วงปีใหม่นี้อยากจะให้ประชาชนปลอดภัยอาจจะเสนอให้มีการล็อกดาวน์อะไรค่ะ
คงไม่ถึงขนาดนั้นเราได้พูดกันแล้วว่า ในช่วงที่ท่านนายกได้เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วว่าเจ็ดวัน จนถึงปีใหม่เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะประเมิน เพราะว่า ความรุนแรงมันจะยังไม่มากแม้ความกระจายมันจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่แต่ที่ละคนสองคนเขาถึงไม่ให้จังหวัดไหนเป็นแดงทั้งหมดส้มทั้งหมดไง ถ้าหากว่าแดงก็แดงลงไปเป็นอำเภอเป็นอะไรเพราะมันมีอยู่คนเดียวหรือสองคนตรงอำเภอนั้นอำเภออื่นเขาไม่เกี่ยวก็อย่าไปมีตราบาป แดงเถือกไปเลยแต่ว่าพอหลังปีใหม่แล้วเนี่ยการประเมินจะต้องเข้มข้นขึ้น เพราะว่ามันจะมีการเข้ามาของชาวต่างประเทศมากขึ้น ทีนี้ขณะนี้มันไม่ใช่เรื่องของชาวต่างประเทศมันเรื่องคนไทยกลับเข้ามามันเป็นเรื่องคนต่างประเทศหนีเข้ามามันเป็นเรื่องคนไทยติดกันเอง แต่ว่าหลังจากนี้มันจะดูเป็นทางการที่จะมากันเป็นร้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจะประเมินอีกทีหนึ่ง ในช่วง สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่งเนี่ยคงจะยังไม่ทำอะไรเพราะว่าไอ้ที่ ไปเจาะไปล้วงจมูกอะไรกันน่ะผลมันก็จะยังไม่ออกกันอยู่ทั้งนั้นหรือว่า ควอรันทีนสิบสี่วันผลมันก็จะไม่ออกมันจะออกประมาณวันที่สามที่สี่ส่วนใหญ่ ฉันตรงนั้นถ้าตัวเลขมันน่ากลัวจะได้คิดกันอีกทีว่าทำยังไง จะไปเจอกันตอนวันเด็กวันครูวันตรุษจีนนั่นแหละ
คืออาจารย์คุณอนุทินขาดประชุมนี่ถือว่าขาดลาหรือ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 
จะไปรู้แกเหรอผมไม่รู้ รู้อย่างเดียวว่าลาน่ะดีแล้วเพราะแกนั่งติดกับผม
โอเค
แต่ผมไม่รู้ว่าขาดหรือลาหรือ
อันนี้คือไม่
เรื่องงอนหรือว่าอะไรผมไม่รู้ดังนั้นอ่ะ แต่รู้ว่าดี
ค่ะค่ะที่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 ควอรันทีนตัวเองนะคะที่
ถูกอะดีแล้วสมัยเมื่อตอนต้นปี คุณกุตมะก็เคยควอรันทีนตัวเองสิบสี่วันผมก็เคยควอรันทีนตัวเองแต่พอพอไปได้เจ็ดวันก็ก็ดูว่าไม่มีอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
เตรียมการฮุนมาเลนเข้ามาร่วมประชุมด้วยไหมคะท่าน
ใครนะ
ท่านอนุทินนะคะ
ซูมเซิม
เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะทำไหมนะครับถ้าหากว่าท่านสะดวกก็ทำได้เพราะเราก็เคยทำแต่ถ้าหากว่าไม่มีวาระของท่าน ก็อาจจะไม่ไม่จำเป็น
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ รักษาสุขภาพก่อน
แล้วนี่เขาจะเสิร์ฟกุ้งกันไหมนี่ที่นี่
ท่าน
อาจารย์รอเป็นปรุงแล้ว
อ๋อไม่ผมไม่ผมไม่คิดว่าน่ากลัวอะไรหรอก มันไม่เหมือนกับไอ้ contamination ที่เกิดจากสารกัมมันตภาพรังสี
ค่ะ
ที่สัตว์กินเข้าไปไอ้อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาแต่นี่มันเป็นเรื่องของเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นมันจะเกาะติดสิ่งที่มันจะน่ากลัวมันก็คือภาชนะที่บรรจุ หีบห่ออะไรต่ออะไรขณะเราจับลูกบิดกดลิฟต์เนี่ยยังจะเป็นปัญหาเพราะไอ้ตัวสัตว์เองทำให้สุกไม่ไม่มีปัญหาเลย อวยไปเยอะแล้วพอแล้วคุณ ผมไม่ใช่วาจาสิทธิ์ไม่เป็นไร
อ่า
ไม่ได้ใส่หลวงพ่อคล้ายมา
ท่านว่าถ้าเกิดว่าไม่ถึงขั้นล็อกดาวน์เนี่ยจะมีมาตรการอะไรออกมากำชับเข้มงวด
ก็ทุกวันนี้มันก็คล้ายๆอยู่แล้วนะครับให้ผู้ว่าการจังหวัดแต่ละจังหวัด มีอำนาจไอ้ไอ้ข้อกำหนด ตามพระราชกำหนดฉุกเฉินเมื่อวันสองวันนั้นน่ะ มันไม่ได้ล็อกอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าให้อำนาจว่าถ้าจำเป็นให้ผู้ว่าการจังหวัดทำความจริงไม่ต้องมีอะข้อกำหนดนี้ผู้ว่าใช้กฎหมายโรคติดต่อทำได้เลยแต่ว่าผู้ว่าจะสั่งไปโดยไม่มีความมั่นใจ พระกำหนดไปคุ้มครองให้ผู้ว่ามีความมั่นใจเพราะฉะนั้นพระกำหนดจึงออกมาว่าถ้ามีเหตุเกิดขึ้นจะปิดบ้านจะปิดเมืองจะปิดอะไรก็ตามทีผู้ว่าจัดการปิดได้เลยตามกฎหมายโรคติดต่อและคุณได้รับความคุ้มครองตามข้อกำหนดนี้ เพราะฉะนั้นจะทำให้มีความมั่นใจ ยิ่งขึ้น
คนเดินทาง
แล้วก็การที่ฟื้นให้มีศูนย์ โควิดมหาดไทยขึ้นมาซึ่งยุบไปแล้วเนี่ยแต่ฟื้นขึ้นมาใหม่เพราะว่าต้องการให้ปลัดกระทรวงมหาดไทยสามารถจะ control ผู้ว่าการจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดได้
ถ้าคนเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงปีใหม่ตรงนี้เดินทางได้
ทำได้เดินทางไปภูมิลำเนาก็ได้เดินทางกลับก็ได้ ครับ ไม่มีปัญหา ระวังแต่อุบัติเหตุด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ทันเลยกู โม้อยู่นั่นน่ะ เหมือนกันแหละเหมือนกันแหละ เหมือนกันเลยโม้อยู่นั่นน่ะ ไม่
อะไรล่ะ ว่าไง ว่าไง เอาขอให้มีความสุขความสำเร็จทุกคนนะครับ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงตลอดปีใหม่และตลอดไปครับ ก็เคยทำมาตลอดนะนะ ทำมาตลอดนะ เราก็ทำให้ประชาชนทำให้ประเทศชาติมาตลอดนะนะ
ตัวท่านเองค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
อ่า ก็ทำงานต่อ
ก็ต้องทำดิมันยังไม่จบเนี่ยนะก็ต้องทำเอา
รองค่ะแนวแนวทางการปราบปรามผู้มีอิทธิพลค่ะ
ก็ทำอยู่ตลอดนะเราทำอยู่ตลอด
เรื่องบ่อน
เพราะบ่อนก็เป็นเรื่องของตำรวจนะเป็นเรื่องของกฎหมายคือว่ามันผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการนะ
ล่าสุดที่จับได้ที่แจ้งวัฒนะค่ะท่านที่
ก็เป็นเรื่องของตำรวจนะตำรวจเขาก็ดำเนินการต้องตำรวจท้องที่ก็ต้องดำเนินการทุกที่นะเพราะว่ามันผิดกฎหมาย
ระยอง จะมีการ แต่ก่อนหน้านั้น แต่ก่อนหน้านั้นก็ที่รองอนุทินบอกว่ากรุงเทพอะไม่มีบ่อนใช่ไหมคะแล้วก็เราเปิดว่าจะเปิดรับดาว
ก็ก็ เราก็ไม่รู้ว่าบางครั้งมันแอบเปิดบ่อนบ่อนลอยบ่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปรู้ได้ไงอ่ะถ้า นะ เป็นเรื่องของตำรวจในท้องที่ที่ที่ต้องดูแลนะ
เมื่อวานเห็นท่านนายกบอกว่าได้สั่งการไปแล้วท่านรองเห็นแล้วไหม
ว่าดูแล้วดูแล้วผมดูมาตลอดนะในเรื่องนี้นอกระบบก็ดูตลอดนะนะเออ
จะเป็นนโยบายแล้วว่าต่อไปถ้าเจอบ่อนในพื้นที่ไหนจะย้าย
อันนี้ก็เป็นตั้งนโยบายตั้งนานแล้วนะ นานแล้ว
แต่ว่าทีนี้ว่าพอเป็นนโยบายตั้งนานแล้วจะเป็น
ไปไกลนะสี่ย่าน อ๋อร้านตอบแล้วเหรอขายอยู่เหรอ ข้างถนนเลยไม่อยู่ต่อ พอเลยสี่ย่านมาใช่ไหม จากสี่ย่านใช่ไหม